แล้วกลับสวัสดีคนดูทางบ้านที่น่ารักอีกสักครั้งหนึ่งด้วยนะวันนี้แอมโซตึงกลับมากันอีกแล้วนะวันหลังจากที่หายกันไปหลายวันนะฮะวันนี้แอมโซตึงกลับมากับเกม ตัวแม่นะฮะอย่าง Rave Party Fever นะโอ้ยนี่เล่นรอบก่อนค้างไว้เหรอ มา วันนี้มางบ 1,000 บาทนะฮะ มางบ 1,000 บาทนะฮะไป80หมุนไป80หมุนนี่ขำๆไปก่อนนะคนดูนะ เพราะว่าเราไม่ได้จะเล่นเยอะนะฮะ เราเล่นบาทเดียวล้างดวงก่อนนะล้างดวงไปก่อนล้างดวงไปก่อนล้างดวงไปก่อนนะคนดูนะ แต่ไม่แตกก็ไม่เป็นไรนะเล่นรัวๆไปก่อนนะ80หมุนตรงนี้นะ ถ้าวันหนึ่งคุณอยากเล่น Rave Party Fever นะ เฮ้ยยังไงนี่ อะไร แตกเหรอเข้าฟรีป่ะเข้าฟรีป่ะ เข้าฟรีป่ะ โอ้โห ไม่ใกล้เคียงเลยไม่ใกล้เคียงเลย ไม่ใกล้เคียงเลย อีกครึ่งนึง อีกครึ่งนึง วิก็ได้อยู่นะคุณดูทำเป็นเล่นไปก็ได้อยู่นะ ก็พอได้อยู่นะคุณดูนะ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ สำหรับ Rave Party Fever นะนี้เริ่มจะกลับมากำไรแล้วนะ เริ่มจะกลับมากำไรแล้วนะตอนนี้ ยังไงยังไง ยังไงฮะ แล้วก็ไหลรัวๆไป <laughs> ปกตินะปกติของ Party Rave Fever เฮ้ย Rave Party Fever นะ ยังไงเนี่ย จะกำไรมาให้กันหรือไม่ อะไรยังไงดี โอ้โหตอนนี้หายไปประมาณ39 บาท40 บาทแล้วนะ ค่อยๆขึ้นมายังไง ยังไงฮะยังไงยังไง รัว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 อีกรัวรัวอีก เรียบร้อย80หมุนหายไป40 บาท ผมว่าสักเบ็ด5ไปเบ็ด5ไป80หมุนไป รอบนี้เริ่มต้องการกำไรนิดนึงนะ ตึงจัดเลยเกมนี้บอกเลยว่าตึงจัดๆนะ โอ้โหเหลืออยู่800 กว่าบาทแล้วนะคุณดูนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังไงฮะ ยังไงฮะนี่ไงเข้าฟรีแน่นอนผมว่า เข้าฟรีแน่นอน อีกแค่20 20อุ้ย ไม่มายังไม่มาว่ะ ไปไปไปสเต็ปตัวแม่ครับสเต็ปตัวแม่รู้จักไหม เออหือไหลรัวๆไหลยาวๆ ไหลแบบคนดมกาวอ๋อไม่ใช่ ตอนนี้หายไปประมาณ150 บาทแล้วนะคุณดูนะ กำไรหรือเปล่าก็ ช่วยลุ้นหน่อยละกัน ตอนนี้บอกเลยว่าตึงจัด อืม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  โหโอ้โห เออ แตกหน่อยหนุ่มอย่าทำให้ใจหายใจคว่ำเลย ทำไมมันเสียรัวๆขนาดนั้นนะ โอ้ เริ่มอุ่นๆแล้วเริ่มอุ่นๆแล้วดู เริ่มอุ่นๆแล้ว เริ่มจะอุ่นๆเล็กน้อย หายไปเกือบ600นะ หายไป500กว่าบาทนะ เบ็ด10ไปเลยละกันนูเบ็ด10เลยละกัน มันต้องมาให้ผมบ้างดิ ต้องมาให้ผมบ้างดิ อือหือ อือหือ ชิบหายละ เอาดี เอาดี โอ้โหตอนนี้ไหลรัวๆครับไหลรัวๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่า เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า เออมา มาอีกมาอีกมาอีกเขาฟรีเขาฟรี เขาฟรีหน่อย เขาฟรีหน่อยเออสวย250ได้อยู่ พอได้ต่อชีวิตพอได้ต่อชีวิต300ได้อยู่ เออ กลับมากลับมาผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้ว ผมกลับมาแล้ว เป็นไงละ324นะ ก็ไม่แย่ไม่ถือว่าแย่นะ แต่รัวๆไปอีก อืออือ อือ ยังไง มันจะยังไง มันจะยังไง ยังไงครับ500แล้วโอ้โห ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว ผมเบ็ด20เลยเฮ้ยชิบหายกดผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เบ็ด20เบ็ด20นะเบ็ด20ถ้าถามว่าอาการเป็นไง ก็จะเป็นแบบคนหัวร้อน สวยเต็มจอแต่มันน้อยอยู่ ยังไงยังไงอีก40โอ้ไกลเกินไกลเกินอยู่ยังไกลอยู่ ไม่ไกลเอ้ยไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่20สวยมาอีก5อีก10อีกเท่าไหร่น่ะอีก5อีก10อีก10อีก10โอ้คำนวณไม่ถูกสวยงามครับสวยงามเข้าฟรีเข้าฟรีแบบตัวแม่ครับผมเข้าโบนัสแบบตัวแม่นะสเต็ปตัวแม่ของผมเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงฮะเป็นยังไงฮะบอกแล้วว่าเอาเรื่องบอกแล้วว่าเอาเรื่อง ยังไงไหลอีกไหลอีก สวยงามครับผม สวยงามครับผมสวยงามมาอีก มาอีกไหม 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 โอ้โหยังไงยังไงนั่นน่ะ นี่ไหวมาเต็มจออย่างนี้ก็สวยงามดีสวยงามดีได้อีกยังได้อีก3เท่า60ไป ยังไง 1,500 ไหม 1,500 ไหม 1,500 ไหม 1,440แล้วตอนนี้อีก20เป็น 1,500สวยงาม5เท่า5เท่า สวยงามขึ้นเป็น 1,700 แล้วตอนนี้ ยอดรวมอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะ เอาว่ะยังตึงต่อเนื่องตึงต่อเนื่องตึงต่อเนื่องสวยงามครับ240คูณ7เท่านะคูณ7เท่านะ8เท่ายังมีหวังนี่ไง นี่ไง8เท่ายังมีหวังบอกแล้วบอกแล้วตึง ตึงสเต็ปตัวแม่ครับคูณ9ต่อเนื่องไปเลย คูณ9ต่อเนื่องไปเลยคนดู ยังไงยังไง สเต็ปตัวแม่โบเข้าให้สวยงามมาคูณ10คูณ10ต่อคูณ10ต่อคูณ10ต่อ หยุดอยู่แค่นั้น 4,152 นะยอดรวม โอ้โห เอาซะใจจะวายเลยนะ โอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแต่วันนี้พี่โซตึงขอลาไปก่อนนะครับ